แรงศรัทธาพารวย ห้า ดาราสายมูเตลูบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนี้ชีวิตโคตรปังค่ะ เรื่องของความเชื่อลี้ลับไสยศาสตร์หรือแม้แต่การบูชาเทพเจ้าก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะซึ่งไม่ควรที่จะก้าวก่ายกันนะคะในวงการดาราก็มีดาราหลายท่านเลยนะคะที่มีความเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้แล้วชีวิตนะคะก็ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานและก็เรื่องของความรักจนหลายคนเลยนะคะสนใจที่อยากจะบูชาตามและบางคนนะคะก็ยังกลายเป็นกูรูของวงการนี้ไปเลยค่ะเราไปดูกันนะคะว่าห้าดาราสายมูมีใครบ้าง หนึ่ง มดดำคชาภาเรียกว่าเป็นตัวแม่เลยนะคะที่มีความเชื่อเรื่องลึกลับเลยก็ว่าได้สำหรับมดดำคชาภาที่นอกจากเจ้าตัวจะเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วนะคะก็ยังเดินสายทำบุญทุกครั้งที่มีเวลาว่างค่ะโดยเฉพาะทริปแสวงบุญที่อินเดียและพม่าล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ได้ของดีค่ะคือปลัดขิกนะคะมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งหากพกติดตัวไว้ก็จะทำให้คนรักคนหลงทั้งเรื่องงานและความรักค่ะและต้องพิธีบูชาที่ถูกต้องนะคะซึ่งมดดำก็พกติดตัวทุกวันค่ะไหนจะมีรายการวิทยุที่พูดคุยเรื่องลี้ลับอีกต่างหากยอมใจในความนับถือจริงๆค่ะสอง ทาทายังนะคะสาวลูกครึ่งอย่างทาทายังก็มีความเชื่อความศรัทธาพระพิฆเนศมาตั้งแต่เด็กๆนะคะซึ่งทาทาเคยบอกว่าน้อยคนจะรู้ว่าเธอศรัทธาในพระพิฆเนศมากๆทั้งทำพิธีกรรมกราบไหว้บูชาและศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วค่ะหากมีเวลาว่างก็จะไปไหว้พระพิฆเนศที่วัดแขกและยังบอกว่าที่ผ่านมาขออะไรท่านก็ให้สมหวังทุกอย่างซะด้วย สาม หนุ่มกรรชัยสำหรับพิธีกรคู่หูมดดำคชาภาอย่างหนุ่มกรรชัยก็เปิดเผยความเชื่อตอนที่น้องมายูลูกสาวป่วยแบบไม่มีสาเหตุหลังจากที่คนใช้ที่บ้านฝันว่ามีคนมาขอข้าวกินแต่เมื่อตนถวายเครื่องเซ่นแล้วน้องมายูก็ยังไม่หายจากอาการป่วยจนต้องให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีที่มีความเชื่อว่าวิญญาณไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ทำพิธีไล่ดวงวิญญาณที่บ้านจนในที่สุดนะคะน้องมายูก็หายจากอาการป่วยราวปาฏิหาริย์เลยนะคะหนุ่มกรรชัยยังมีรายการที่พูดคุยเรื่องความเชื่อกับมดดำอีกด้วยค่ะ สี่ อาร์ตพิสุทธิ์ค่ะพระเอกหนุ่มกล้ามแน่นขวัญใจสาวๆคนนี้ก็มีโชคเรื่องการเสี่ยงดวงนะคะนอกจากโชคเรื่องนี้แล้วนะคะหนุ่มอาร์ตยังมีงานในวงการมาตลอดไม่ขาดเลยค่ะซึ่งเขาได้บอกว่าตนเองมีความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นส่วนตัวซึ่งหลังจากยกพญานาคนาคราชมาบูชาหน้าบ้านหลังใหม่ทำให้ช่วงนี้ชีวิตดีๆนะคะแถมเก็งเลขอะไรไว้มีถูกทุกงวดค่ะ ห้า สิริพรอำไพพงษ์แม้ว่านักร้องรุ่นใหญ่อย่างสิริพรอำไพพงษ์จะไม่ได้มีประเด็นเรื่องความเชื่อเรื่องนู้นเรื่องนี้จนเป็นข่าวครึกโครมแต่ไม่นานมานี้นะคะเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่าถูกหวยมาสองร้อยงวดนะคะซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์จากของพญานาคราชปู่ศรีสุทโธที่กราบไหว้ไหนจะมาเล่าว่าเมื่อก่อนนะคะเธอเสียงแหบจนถึงกับต้องยกเลิกงานนะคะแต่หลังจากได้ขอเสียงกับพ่อปู่ศรีสุทโธแล้วปัจจุบันนะคะสิริพรมีเสียงที่เป็นปกติสามารถรับงานโชว์ตัวรับทรัพย์ได้ไปยาวๆเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องของสายมูนะคะถ้าเก่งแล้วก็ดีนะคะแต่ถ้าเก่งบวกเฮงแล้วยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ